สวัสดีครับผมบอมนะครับผม Intro ที่ทุกคนได้ฟังไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ เป็น Intro ของเพลงดวงเดือนนะครับ ในคลิปนี้จะมาสอนกันด้วยเนาะ Intro ของเพลงดวงเดือนนะครับ ประกอบไปด้วยคอร์ด E คอร์ด A C sharp minor คอร์ด A แล้วก็จบด้วยคอร์ด B นะครับผม สำหรับน้องๆมือใหม่นะครับ ที่ไม่สามารถเล่นคอร์ดทาบได้นะครับ ให้กรอวิดีโอนี้ไปถึงช่วงประมาณกลางๆคลิปนะครับ จะมีสอนอย่างง่ายอยู่นะครับผม โอเคนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยเนาะสำหรับใครที่สามารถจับคอร์ดทาบได้แล้วเนาะ โอเค ให้เริ่มที่คอร์ด E นะครับ เราเล่น 6 4 3 1 คอร์ด A นะครับ 5 4 3 2 แล้วก็มาจับ C sharp minor นะครับ เราเล่น 5 4 3 1 2 คอร์ด A นะครับ 5 3 2 1 ดึงพร้อมกันเนาะ แล้วก็มาจบที่คอร์ด B นะครับ ดีดลงธรรมดา โอเคนะครับ แค่นี้ก็จบ Intro แล้วเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะ โอเคนะครับ เราไปดูวิธีการเล่นอย่างง่ายกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลยครับ โอเคนะครับ เรามาต่อวิธีการเล่น Intro เพลงดวงเดือนอย่างง่ายแล้วเนาะ โดยใช้เจ้าสิ่งนี้นะครับ capo นั่นเองนะครับผม ให้เราเอา capo นะครับ คาดไปที่ fret 4ของกีตาร์เนาะ เมื่อเราคาดแล้วนะครับ ขอเช็คเสียงนะว่าบอดหรือเปล่า โอเค ใส่กิ้งนะครับผม เมื่อเราเอา capo คาดไปที่ fret 4ของกีตาร์แล้วนะครับ จะประกอบไปด้วยคอร์ดในการเล่นเพลง Intro เพลงดวงเดือนเนาะ จะประกอบไปด้วย C F A minor F มาจบที่ G นะครับผม โอเคนะครับ เมื่อเรารู้คอร์ดทั้งหมดแล้วเนาะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ให้เราจับคอร์ด C นะครับผม แล้วเล่น 5 4 3 2 นะครับ แล้วก็มาจับคอร์ด F นะครับ แล้วเล่น 4 3 2 1 นะครับผม แล้วมาจับคอร์ด A minor นะครับ แล้วเล่น 5 4 3 1 2 แล้วจับคอร์ด F นะครับ ดึง 4 3 2 1 พร้อมกัน เมื่อดึงเสร็จแล้วนะครับ ให้เราจับคอร์ด G แล้วดีดลงธรรมดา เป็นการจบ Intro นะครับผม แค่นี้นะครับ เราก็สามารถเล่น Intro เพลงดวงเดือนอย่างง่ายได้แล้วนะครับผม โอเคนะครับ ไปกันเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับผมก็จบการสอน Intro เพลงดวงเดือนทั้งอย่างง่ายแล้วก็ทั้งแบบ original นะครับผมแบบของต้นฉบับนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดผมสอนเร็วเกินไปไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับหรือถ้าเกิดดูแล้วไม่เข้าใจจริงๆนะครับผมให้ย้อนดูหลายๆรอบนะครับผมโอเคนะครับผมอาจจะมาไวไปไวสักนิดหนึ่งนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับอยากให้สอน Intro เพลงอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับผมบ๊ายบายสำหรับน้องๆมือใหม่หวังว่าจะเล่นได้นะครับเพราะมันง่ายมากๆเลยนะครับผมบาย
Getting older.